น่ารักทั้งคู่ นุสบาประทับใจลูกชาย ปุณณ์กันต์ มาอวยพรวันเกิดคุณยาย ปลื้มแทน นับวันยิ่งดูมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับครอบครัวของนักแสดงสาวมากความสามารถ นุสบา ปุณณกันต์ ภรรยาของบีพุทธิพงษ์ปุณณกันต์ ซึ่งในปัจจุบันนี้ลูกชายทั้งสองคนของเธอก็โตเป็นหนุ่มกันแล้ว บอกเลยว่าหล่อไม่ยอมกันเลย สำหรับปุณและกัน แน่นอนว่าที่ผ่านมาหากใครได้ติดตามความเคลื่อนไหวทาง ไอ จี เวลาถึงวันสำคัญต่างๆ อาทิเช่นวันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ หรือวันพ่อวันแม่แห่งชาติ ก็มักจะเห็นครอบครัวนี้รวมตัวกันอย่างอบอุ่นทุกครั้ง โดยล่าสุดทางคุณแม่คนสวยนุสบา ก็ได้ออกมาโพสต์โมเมนต์ความน่ารัก ลูกชายทั้งสองคนปุณและกัน ได้ถือดอกไม้เพื่อไปมอบให้คุณยายสุดที่รัก เนื่องในวันเกิด โดยเขียนบรรยายสุดซึ้งเอาไว้ว่า หลานคนโตเพิ่งเรียนเสร็จ มาจากห้องผ่าตัด ส่วนหลานคนเล็กโรงเรียนก็ยังปิดอยู่ เอามาฝากคุณยายครับ